เป็นยังไง
ใครคะ
ไปยึดบ้านผิดหลังนะครับไปปรับปรุงธนาคารออมสิน
โอ้โห เรียบร้อยค่ะ
ครับ
สรุปจบด้วยดีนะคะ
เออ
2.2 ล้านบาทเจรจากัน
เออครับ
ธนาคารออมสินก็ใจดีค่ะ
เออ ครับ
สปอร์ตเรียกพี่เลยก็เรียกว่าเจอจ่ายจบไปสุดท้ายจบแล้วค่ะจ่ายเต็ม
อืม เออ ครับ อื มครับ
2.2 ล้านบาท หลังจากพูดคุยกันเมื่อวานนี้นะคะ
เออ
กรณีที่ไปปรับปรุงบ้านแต่ผิดหลังค่ะเจ้าของบ้านเขาก็เอาเรื่อง
อืมครับ
แต่พอมาพูดคุยกันคุณกาญจนาก็บอกว่าอ่ะไอ้ดิฉันก็พอใจและธนาคารเขาก็พูดคำไหนคำนั้นนะเขาชี้แจงแล้วว่าเหตุผลมันเป็นยังไงมายังไง
เออ อืมครับ
เอาเป็นว่า 2.2 ล้านจบก็จบค่ะสุดท้ายทางธนาคารเองก็หารือเป็นที่เรียบร้อยเอาทนายมาพูดคุยด้วย
เออ อืมครับ
พูดคุยกันอยู่ไม่นานนะคะ ยินยอมทุกอย่างรับผิดชอบของที่เก็บไว้ก็เอามาคืนค่ะ
อืม
แล้วชี้แจงไปว่าไม่ได้ยึดผิดหลังนะ
เออครับ
แต่ไปปรับปรุงผิดหลังเฉยๆไม่มีเจตนาอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจก็เป็นได้
เออเออ
ธนาคารเองก็อยากจะให้มันเป็นกรณีศึกษาค่ะ
อืมครับ
จะได้ไม่เกิดแบบนี้ขออภัยจริงๆนี่เตารงเตารีดก็เก็บมาคืนเขา
เออ อืมครับ
ไม่ได้ทิ้งสักอย่างเดียวค่ะ
เออ
จบเรียบร้อย
จบก็จบครับ
กรณีนี้
<chuckles>
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง